Lagi kita sudu yo. Sai tu ni duk sai.
จะตามตูดนี่ทำไมอะ
Ya ni kalau misalnya kereta tu beripung dia masuk lalu. Lepas dah.
รอยต่อระหว่างที่ปัตตานีแล้วก็นราธิวาสอะค่ะแล้วก็จะมีชายแบบว่าก็อายุประมาณ40กว่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาแบบว่าขับซิ่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะแซงเขาตอนแรกนั้นน่ะแต่ว่าเราแซงไม่ได้ทีเนี้ยเราก็เลยขับรถอะตามแกมาทีนี้พอขับรถตามแกมาเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แกอะชะลอเราก็เลยชิดขวาไปแล้วก็แซงแกได้แล้วทีเนี้ยก็เห็นอะแก พอดูจากกระจกหลังเนาะเห็นแกมองแบบว่าขับรถเร็วอะไรประมาณเนี้ยค่ะขับรถเร็วแล้วก็จะมีรถบรรทุกด้วยก็เลยคิดอยู่ว่าแกจะทำอะไรอยู่แกจะทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เอะใจอะไรเนาะจนรถบรรทุกอะแซงมาพอรถบรรทุกแซงมาก็เห็นแกพยายามแบบยื่นมือจะจับข้างหลังรถบรรทุกอะค่ะพอยื่นมืออะไรอย่างเงี้ยก็สักพักหนึ่งคือนานเหมือนกันนะกว่าแกจะจับได้นะพอแกจับได้ปุ๊บอะแกก็แบบว่าดับเครื่องปุ๊บอะแกก็ขับไปตามซึ่งรถนั้นน่ะขนาดเราอะขับประมาณ80 60-80มันได้นะแต่ว่ารถนั้นน่ะคือรถบรรทุกนั่นน่ะขับเร็วกว่าเพราะว่าเราก็กลัวแบบว่าเออมันจะอันตรายกับตัวเขาเองแล้วก็เราที่ว่าขับตามหลังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเบรกรถบรรทุกอะเบรกกะทันหันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะแบบอันตรายกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราอาจจะชนเขาต่ออะไรประมาณเนี้ยก็มันก็อันตรายอะค่ะคลิปนั้นน่ะก็ไม่ได้กะว่า เออจะมีคนดูเยอะอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าคือแบบลงไปเล่นๆเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นที่แบบว่าเออใครแบบเป็นญาติใครเป็นพี่เป็นพ่อใครอะไรอย่างเงี้ยช่วยแบบเตือนเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยมันอันตรายมากเลยซึ่งแบบว่าใครจะไปรู้ถ้าเกิดว่ารถบรรทุกอะเบรกกะทันหันอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็อาจจะ จะแบบว่าแกอาจจะอยู่ท้ายท้องรถก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราอาจจะชนเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแกขับรถประมาณ
ฮะ
3-4 กิโลได้ค่ะวันนั้นน่ะตกใจมากแล้วก็ชาวบ้านน่ะที่อยู่ละแวกนั้นน่ะคือเขาก็มองอะเราเองก็แบบมองเพราะว่าเราก็ตามหลังแกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเออวันนั้นน่ะตอนที่แรกๆก็เลยบอกว่าเออช่วยหยิบโทรศัพท์อะถ่ายหน่อยเพราะว่าหรือคือที่ถ่ายนั่นน่ะ เพื่อเป็นแบบว่าเป็นหลักฐานให้เราด้วยถ้าเกิดว่าข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะได้มีหลักฐานเก็บไว้อะไรประมาณนี้
อ๋อเผื่อเราชนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า หลังจาก ขับรถไปสักพักใช่ไหมเขาไปปล่อยมือแล้วก็
เขาไปปล่อยมือตอนที่ตอนตรงนั้นน่ะมันจะถึงด่านไงจะถึงด่านที่ว่าเขาตั้งกั้นมันเป็นด่านเนาะ
ครับ
พอหลังจากนั้นแกก็ปล่อยมือแบบรถมอไซค์แกก็แบบส่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ดีว่าไม่เกิดอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โล่งพอเขาแบบปล่อยปุ๊บอะเราก็โล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขับเราขับตามจนถึงที่เขาปล่อยมือออกไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขับตั้งแต่แรกที่เขาจับจนถึง ตรงที่เขาปล่อยมือเลยก็ยังคิดในใจอย่าให้เกิดอะไรอย่าให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่จริงอะคือพยายามจะขับแบบไปบอกแกนั่นแหละว่าเออเอออย่าทำแบบนี้นะเพราะว่ามันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ขับตามไม่ทัน
ต้อง
ดูพยายามแบบว่าขับให้มันอยู่ใกล้ๆแล้วก็จะแซงชิดซ้ายไปอะไรจะบอกแกนั่นแหละแต่เนี่ยมันไม่ทันเพราะว่ารถมันก็ขับเร็วอยู่อะค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ